เฮ้ย มึงนั่นแหละ ร้องไห้ดูดิ ร้องไห้ เออ โมโหดิ โมโห พอพอพอ ยิ้มดิ ยิ้มให้ดูหน่อยดิ เอ้ย น่ารักไอ้
ขอถามคำเดียว เป็นหยังคือต้องหน้าหี ยอมเป็นผู้บ่าวกูดีๆ มันบ่ได้ติ ข้าจะเล่นโตจิกลิกจอกหลอก กูสันแบกเอาจักบาทซะบ่ แล้วก็ไอ้ประเภทที่ให้พวกกูเป็นได้แค่ที่ปรึกษาเนี่ย สิปรึกษาอิหยังกะดอกกะเดี้ย ปรึกษาดูหลายจนกูมักมึง
อายุน้อยไปหน้อยนึง
เขาอายุน้อยไปหน่อย
หลุดลื่นกันหน่อยเดียว ย้านมันแบบ
คุณอายุเท่าไหร่
ฮะ 23
23 23
24 ย้านสอนยาก เวลาเตาะๆ กะ แบบเอาแบบง่ายๆ เตาะปั๊บ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย ทาลิปอย่างเดียว ตื่นขึ้นมาทาลิปอย่างเดียว แล้วก็จบเลย ไม่ได้ทำ
อีน้องกับคนเหนือ
อีน้องนี่คนเหนือแต๊ๆ น่ะ
คนเหนือแต๊ๆ อะ
คนเหนือนี่พูดจาอ่อนน้อมอ่อนหวาน
อ่อนน้อมอ่อนหวาน หมาที่บ้านยังนั่งพับเพียบเห่าเลย
แสดงว่าหมาที่บ้านมันอ่อนน้อมอ่อนหวานนะกะ
บ่ใจ้อะ รถสิบล้อทับขามันนะ
สวัสดีค่ะ แนวเกาหลีไงคะ
โอ้โห
สิบอกอีแม่ไปขอ สิเอานี่พ่อไปแต่ง สินสอดค่าดองของน้องสิแพง ได้หอมแก้มแดงอ้ายสิคืนสู่ตาย
แล้วเราไปเตะพี่เขาอะ ไปขอโทษพี่เขาก่อนเลยปะ
ขอโทษแล้ว
พี่เขาไม่ได้ยิน
ขอโทษ บอกหามึง บ่มีปากบอก
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
แกงเขียวหวานไก่ทำยังไงถึงจะอร่อย
แดกสิครับ
ขนอะไรเกิดขึ้นในที่ลับจ๊ะ
ขนยาบ้า
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาทำไมเราต้องเปิดเบาๆ
เพราะกลัวยานอนหลับตื่น
เจ้าเป็นหนักบ่
บ่ได้สั่งเบิ่ง
โอ้ย เจ้าเป็นหลายบ่
เป็นผู้เดียว
โอ้ย เจ้าเป็นหยังเดียวเนี่ย
มันเป็นคน
ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ ผู้หญิงไม่ดัดจริตไม่มีสิทธิ์รีดพิษงูนะจ๊ะ
หลายใจมีชู้บ้ากาม โกหกปลิ้นปล้อนกะล่อนหลอกลวงต่อหน้าทำเป็นห่วงแต่ลับหลังไม่จริงใจ เอาแต่ได้เห็นแก่ตัวชอบหว่านเสน่ห์ชอบหลงตัวเอง ชอบมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น
คบกับเขาขอเท่าใดเขาให้เท่านั้น คบกับอ้ายขอเท่านั้นอ้ายให้เท่านี้ คบกับเขาแสนสำบายมีรถให้ขี่ คบกับอ้ายแสนอัปปีพา
แชทนำกันตลอด โทรมาหยอดทุกครั้ง ใส่ใจดูแลเทคแคร์ บัดถามแท้ๆ เฮาเป็นหยังกัน อ้ายน้องกัน อ้ายน้อง บ่ต้องมาอยากเป็นลูกแม่กู ถ้าบ่ใส่ใจ บ่สนใจ บ่ต้องมาส่อแหล่ เสียเวลาอ่อยบ่าวอื่น you know.
ถ้าหนูเลือกได้นะ หนูจะไม่เอาคนเนี้ยเป็นแฟนหนูเลยจริงๆ
จะเอาใครอ่ะ
มันเลือกไม่ได้นะสิ นึกว่าจะดี ตอนแรกดีดี
เป็นไงตอนแรก
ตอนแรกก็จ้าจ๋าจ้าจ๋า
แล้วเดี๋ยวนี้
เออ เออ
แท้อ้ายเป็นหยังบ่ล้างโจ โอ้หำเหม็นเข็มเข็มเด้อ้าย ให้อ้ายดมโด โอ้ เป็นหยังบ่ยอม
คันอ้ายได้ฟังเพลงนี้แล้ว คันสแต็กเขาแล้วก็แชทหาน้องแน่เด้อ
บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คม บ่ได้มีนมใหญ่ๆ คือเขา
เขานั้นก็แค่มาทักก็ไม่ได้จะรักเขาซะนี่นา เธอน่าภูมิใจรู้ไหมเธอจ๋า ก็เพราะว่าแฟนเธอหน้าตาดี
เธอจะรั้งฉันไว้ทำไม ก็ในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไป
ไม่ได้ทำอะไรเลย ทาลิปอย่างเดียว ตื่นขึ้นมาทาลิปอย่างเดียว แล้วก็จบเลย ไม่ได้ทำอะไรต่อ
มึงเข้าใจคนหน้าแบบกูปะ คือแบบหน้ามันดูร้ายอะ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรก็ดูร้าย ยืนหายใจเฉยๆ หน้ากูก็ดูตอแหลอะ เนี่ยกูอยู่กับต้นกล้วยเนี่ยกูยังดูแรดเลยอะ แล้วคือแบบเนี้ย คือคนก็เกลียดกูไง คือแบบเอาง่ายๆ เลยนะ คือถ้ากูแรง 10 อะ มันจะดูแบบ
น้ำตาเหรอคะน่ะ ค่ะ น้ำตาหรือเม็ดแตงโม ต้องยิ้มสิคะ หายไปเลยค่ะ เงยหน้าขึ้นนิดนึง นั่นปลายจมูกคะน่ะ ค่ะ นี่คนหรือแม่มดเนี่ย
เฮ้ย มึงนั่นแหละ ร้องไห้ดูดิ ร้องไห้ เออ โมโหดิ โมโห พอ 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 ยิ้มดิ ยิ้มให้ดูหน่อยดิ เอ้ย น่ารักไอ้สัส
อยู่กันมาเกือบปี น้องก็มีเพียงอ้าย บ่เคยมีไผ บ่ได้นอกใจ มีแต่อ้ายคนเดียว
สกิลการยิ้ม ยิ้มแบบ 500 ยิ้มแบบ 1,000 และนี่ก็ยิ้มแบบ 5,000
พี่ทำของฉันหายพี่ต้องรับผิดชอบนะ
งั้นไปแจ้งความ
นี่พี่ไม่พาฉันไปโรงแรมหรอกเหรอ
ของหายต้องไปโรงแรมทำไมเล่า
ไม่ฉันจะไปโรงแรม
หาอีกรอบสิอยู่ไหน
อย่าเอาคืนมานะ
เธอบอกฉันมานะว่าทำไมต้องไปโรงแรมด้วย
ก็พี่ขโมยหัวใจฉันไปก็ต้องรับผิดชอบสิ
จะรับผิดชอบยังไงล่ะเจ้า
ก็ไปโรงแรมสิ
Ladies, I wanna see you back it up, back, back it.
กะสิว่าเจ้าของน่ารักกะสิว่าเจ้าของคักแน่ จึงเลือกทำร้ายเพศแม่ บอกผู้ชายตอแหลบอกผู้ชายมักง่าย